จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 7 ตอนที่ 5 เช้าที่ตื่นขึ้นมา
ジキルのような私と灰色のような僕がいて、二つが一つ。
อรุณสวัสดิ์เฟเสียงอันอ่อนโยนล่าเริงอย่างมากทำให้จิตใจที่บอบช้ำจากการต่อสู้ในโลกแห่งจิตใจราวกับได้รับการเยียวยาเมื่อลืมตาขึ้นช้าๆใบหน้ายิ้มแย้มอาบแสงตะวันยามเช้าของล็อกซี่ก็โผล่เข้ามาอรุณสวัสดิ์หลับสนิทเชียวนะคะจิ้มแก้มไปตั้งหลายทีก็ไม่ตื่นเลยหรือเป็นเพราะการเรียนตอนกลางคืนอย่างนั้นล่ะคะก็ถูกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเธอการเรียนแบบตัวต่อตัวนั้นหากย้อนนึกถึงการสั่งสอนอันเข้มงวดของอาจารย์ล็อกซี่ในตอนนั้นก็เป็นผลลัพธ์ที่ไม่แปลกใจพอลองบอกไปตรงๆก็โดนดีดหน้าผากอย่างไม่ชอบใจไม่เจ็บสักนิดเป็นความใจดีที่สมกับเป็นเธอโทษทีนะไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะเมื่อวานฉันก็น่าจะคึกเกินไปหน่อยด้วยค่ะเฟเข้าใจอะไรเร็วมากไม่เสียแรงที่ได้สอนเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ไม่นานต้องได้รับตำแหน่งสำคัญในปราสาทแน่ค่ะ <laughs> ฉันไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นหรอกนะพูดอะไรกันนะเฟเป็นหัวหน้าคนปัจจุบันของตระกูลบาบาทอสนะคะไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะคะฉันจะสอนอย่างละเอียดเลยค่ะช่วยเบามือหน่อยนะครับเฟตอบกลับล็อกซี่เช่นนั้นล็อกซี่ผู้ล่าเริงแต่เช้าชูกำปั้นขึ้นฟ้าแล้วป่าวประกาศไม่มีใครสามารถหยุดเธอที่เป็นแบบนั้นได้ดูท่าการเรียนการสอนในวันนี้จะสาหัสกว่าเมื่อวานซะแล้วบางทีอาจจะเหนื่อยจนหลับคาโต๊ะอีกก็ได้เฮ้จริงสิเมื่อวานขอบคุณนะฮะเรื่องอะไรล่ะคะก็นั่นไงทั้งที่เหมือนจะเผลอหลับคาโต๊ะแต่ก็มานอนบนเตียงได้แบบนี้นะล็อกซี่เป็นคนพาฉันมาใช่หรือเปล่าเรื่องนั้นเองล่ะคะเห็นอย่างนี้ฉันก็แรงเยอะนะคะล็อกซี่กล่าวเช่นนั้นรู้อยู่แล้วก็ล็อกซี่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นี่นาเฟดนึกย้อนไปถึงสมัยที่ยังเป็นคนงานในตระกูลฮาร์ดจำได้ว่าตอนที่ร่วมเดินทางในการสังเกตการเมืองล่างปราสาทก็หักหินอัญมณีที่ได้มาเป็นของขวัญแสดงความขอบคุณด้วยมือเปล่าแน่นอนว่าในการต่อสู้กับ monster แข็งแกร่งเธอก็ถึงขั้นจัดการได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างน้ำหนักตัวของเฟดก็คงแบกได้มือเดียวสบายๆจินตนาการสภาพที่ถูกล็อกซี่ทำแบบนั้นก็อดยิ้มไม่ได้เลยละจะว่าไปแล้วเมื่อวานล็อกซี่นอนที่ไหนล่ะแน่นอนว่าที่นี่ค่ะเอ๊ะจริงดิใช่แล้วค่ะลำบากสุดๆเลยล่ะค่ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่าในหัวของเฟดมีใบหน้าของเอลิสลอยมาทันทีแถมทั้งสองยังมีรอยยิ้มร้ายอีกด้วยอย่างที่เฟย์คิดนั่นแหละค่ะการต่อสู้ในยามดึกดุดันสุดๆเลยค่ะเมื่อลองดูดีๆก็พบว่าห้องของเฟดไม่เป็นระเบียบพอกวาดสายตามองล็อกซี่ก็รีบร้อนเก็บกวาดทันทีขอโทษด้วยนะคะไม่ได้คิดจะทำให้ห้องของเฟย์รกหรอกนะคะแล้วเฟดก็ไปร่วมการเก็บกวาดด้วยเมื่อนำของที่ร่วงลงไปกองกับพื้นเก็บเข้าชั้นหรือวางบนโต๊ะหางที่คุ้นเคยก็โผล่ออกมาจากด้านใน ไอ้เจ้าหางแมงป่องนี่หรือว่าเฟดจับมันแล้วก็ดึงขึ้นคนที่ปรากฏออกมาก็คือสโนนั่นเองเธอลืมตาอย่างง่วงงุนแล้วหาวหนึ่งครั้งอรุณสวัสดิ์นี่เธอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะก็ทุกคนเล่นกันท่าทางน่าสนุกก็เลยมาแจมหน้านั่นไม่ใช่การเล่นนะคะล็อกซี่อธิบายท่าทางการต่อสู้แบบตะลุมบอล3คนที่เกิดขึ้นกลางคันจะลำบากน่าดูแล้วในตอนนั้นสโนก็แอบเล็ดลอดเข้ามาในห้องแต่เฟดหลับอยู่แล้วทุกคนก็ไม่สนใจด้วยก็เลยนอนที่นี่นะเพราะอย่างนั้นเลยโดนถมอยู่แบบนี้สินะยังอุตส่าห์หลับได้อีกเฟดพูดแบบนั้นตอนที่เฟดหยิกแก้มของสโนพร้อมกับนึกละอาก็เห็นล็อกซี่คล้ายอยากจะพูดอะไรบางอย่าง มีอะไรงั้นเหรอล็อกซี่ถ้าพูดแบบนั้นเฟย์เองก็เหมือนกันนะคะถึงจะบอกว่าเหนื่อยแต่ท่ามกลางเสียงเอะอะตึงตังถึงขนาดนั้นก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลยค่ะเอ๊ะจะว่าไปนั่นสิเนาะ <laughs> เฟดได้แต่หัวเราะแห้งๆแบบนั้นโดนขังอยู่ในโลกแห่งจิตใจแล้วก็สู้กับเงามานะไม่มีทางตื่นขึ้นมาได้อยู่แล้ว เป็นอะไรไปหรอคะเปล่าแค่คิดว่าคงเหนื่อยจริงๆนั่นแหละตอนนี้เธอกำลังมีความทุกข์ใจดังนั้นเฟดจึงไม่อยากทำให้หนักใจด้วยเรื่องของตนเองก่อนมาถึงเฮาเส้นก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นด้วยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะโดยเฉพาะเฟย์ที่มีเรื่องของคุณพ่อด้วยล็อกซี่กล่าวเช่นนั้นพ่อเหรอเดิมทีการคืนชีพกลับมาก็เป็นเรื่องที่ควรยินดีอยู่หรอกเฟดบอกเช่นนั้นเข้าใจความรู้สึกนั้นนิดหน่อยนะคะหลังจากที่ท่านพ่อคืนชีพกลับมาถึงฉันจะดีใจแต่ก็เผลอคิดโดยไม่รู้ตัวว่าแบบนี้มันดีจริงๆหรอในสถานการณ์ท่านพ่อของเฟย์การกระทำมีส่วนที่เป็นปริศนาเยอะมากด้วยสินะคะลักพาตัวไลเนะกับชิงศิลานักปราชญ์สินะทำตามใจอยากซะจริงๆเฟดตอบกลับเสียงพูดของล็อกซี่ไปเช่นนั้นล็อกซี่ก็พูดกับเฟดพร้อมกับส่ายนิ้วไปมาใส่เฟดว่าแต่ก็ช่วยพวกเราไว้ในทะเลทรายนะคะในตอนนั้นคือพ่อที่เฟดรู้จักสมัยที่ยังเป็นเด็กแต่ว่าเนื่องจากเขาคิดจะเปิดประตูสู่อีกฟากจึงกลายเป็นศัตรูสำหรับพวกเราไปเสียแล้วเขามีเป้าหมายเดียวกับไมค์ฉะนั้นพ่ออาจจะมาที่เฮาเส้นด้วยก็ได้เฟดกล่าวเช่นนั้นล็อกซี่ก็บอกว่านั่นสินะคะนอกจากนี้ยังคาใจกับการเจอไลบ้าที่โอเอซิสด้วยค่ะจากการพูดกับเซโตะเมื่อวานเฟดขอร้องว่าหากพบบุคคลที่เหมือนกับพ่อหรือไลบราก็อยากจะให้แจ้งมาถ้าอย่างนั้นเฮาเส้นที่บูรณะเรียบร้อยแล้วและเริ่มพัฒนานั้นมีผู้คนมาเยือนมากมายกล่าวคือขาดแคลนแรงงานคนอย่างหนักจนการตั้งด่านตรวจมีคนไม่เพียงพอการแจ้งว่าพบบุคคลลักษณะคล้ายใหม่นั้นกล่าวว่าเป็นโชคดีก็มากเกินไปเฟดให้สโนนั่งบนเตียงแล้วทำความสะอาดต่อเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วละมั้งเฟดกล่าวล็อกซี่ก็บอกว่าดีเลยค่ะถ้างั้นพวกเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันถ้าเฟย์แต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเช้าเถอะค่ะสโนจึงพูดออกมาว่า หรือว่าล็อกซี่จะเป็นคนทำงั้นเหรอ ล็อกซี่ก็บอกว่าแน่นอนค่ะ ล็อกซี่หิ้วสโนไวท์ที่สีข้างแล้วขยิบตาให้ คงมั่นใจน่าดู แบบนี้ต้องฮึกเหิมแล้วไปกินข้าวเช้าหน่อยแล้ว เฟไว้เจอกันนะคะ bye bye เฟสเจอกันตอนมื้อเช้านะ เฟดตอบกลับทั้งสองเช่นนั้น สโนโบกไม้โบกมืออย่างมีชีวิตชีวาสุดขีด ขณะที่โดนล็อกซี่อุ้มอยู่ ดูเหมือนว่าในการเดินทางมาเฮาเซนจะทำให้คุ้นเคยกับล็อกซี่แล้ว ไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนที่ล็อกซี่เรียกเธอว่าสโนจังได้แล้ว ที่เหลือก็อยากให้สนิทกับเอลิส แต่สงสัยจะยากจริงๆแหละมั้ง ระหว่างที่คิดแบบนั้นก็มองสงจนเธอออกไปจากห้อง สโนนั้นเหมือนจะเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษที่เรียกว่ามนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในอดีต เอลิสเคยถูกเหล่ามนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นกระทำเรื่องโหดร้ายมา โดยเฉพาะชะตาอันใหญ่หลวงที่มีกับไลบราดูเหมือนมันจะส่งผ่านสโนที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน จนทำให้นึกถึงเรื่องของเขาออกเสมอ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนมื้อเย็นของเมื่อวาน เอลิสโผเข้าใส่สโนภายนอกยิ้มแย้มทว่าใบหน้ามีเหงื่อเย็นๆไหลพรากคาดว่านั่นคงเป็นอาการทรมากำเริบ สีหน้าหาได้ยากของเอลิสที่มักจะทำหน้าล่องลอยผุดขึ้นมาในหัวจนถึงตอนนี้ก็มีความเป็นกังวลเหลืออยู่ว่าด้วยท่าทางแบบนั้นจะสู้กับไลบราได้เหรอ เฟดเปลี่ยนเสื้อผ้าจนเสร็จอย่างรวดเร็วแล้วออกจากห้องในมือถือดาบสีดำกรีดไว้พร้อมแล้วเมื่อวานลำบากน่าดูเลยนะ เป็นช่วงเวลาที่คาดเดาไม่ถูกเลยละ ลูน่าบอกว่าจะเพิ่มการป้องกันให้ดีกว่าตอนนี้ คงยังไม่โดนโจมตีเร็วๆนี้หรอก ได้ยินแบบนั้นก็วางใจแล้ว ดูท่าจะเหนื่อยทุกวัน เอาละหลังกินมื้อเช้าเสร็จก็ไปที่เมืองดีกว่า เฟดคิดจะไปยังสถานที่ที่พบเห็นบุคคลคล้ายไม้และอยากดูสถานการณ์พัฒนาเมืองไปพร้อมๆกันด้วย บทที่ 6 การพัฒนาเมือง ในมือถือขนมปังที่เพิ่งซื้อมา และระหว่างเดินก็ส่งมันเข้าปากเป็นบางครั้ง อันนี้อร่อยจังนะคะ อร่อย ดูเหมือนล็อกซี่กับสโนจะชอบของหวานๆ ระหว่างเดินทางมาเฮาเซน เอลิสกับเมมิลก็กินของหวานบ่อยมากเหมือนกัน บางทีผู้หญิงคงชอบของแบบนี้ละมั้ง เฟ ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ล่ะคะ ล็อกซี่กล่าวถาม สงสัยเฟดจะตีหน้ายุ่งเพราะกำลังครุ่นคิด เลยทำให้ล็อกซี่กังวลไม่เข้าเรื่องจนได้ เฟดบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฉันว่าแยมสีแดงอันนี้อร่อยดีนะ แยมนี่รสราสเบอร์รี่สินะคะ ใช่ใช่ได้รับการสอนวิธีปลูกเหมือนกับองุ่นด้วยการสนับสนุนจากตระกูลฮาร์ตสินะ เฟดรีบกล่าวเช่นนั้น เขารีบแก้ตัวเพราะล็อกซี่พองแก้มและทำหน้าคล้ายไม่พอใจที่เฟดจำชื่อผลไม้ไม่ได้ กรีดได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะ เพราะเขาหัวเราะค่อนข้างดัง เฟดก็เลยจิ้มดาบดำเบาๆ เพราะแบบนั้นทั้งองุ่นและราสเบอร์รี่จึงปักหลักมั่นคงในผืนดินเฮาเซ่นไงล่ะ ถ้าหากไม่มีความร่วมมือจากล็อกซี่คงเป็นไปไม่ได้หรอก ขอขอบคุณอีกครั้งนะ ไม่เลยค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ที่ควรชมคือผู้คนในที่ดินที่ไปยังเฮาเซ่นมากกว่าค่ะ นั่นสินะ เฟดพูดเช่นนั้นหลังจากล็อกซี่บอกมา เนื่องจากสวนผลไม้เป็นสถานที่ที่อยู่ค่อนข้างไกลจากที่นี่ วันนี้จึงยังไปทักทายไม่ได้ เฟดกล่าวคำขอบคุณอยู่ในใจ ขณะกินพายราสเบอร์รี่เต็มปาก ตั้งแต่มาถึงที่เฮาเซน ล็อกซี่ก็สนใจอาคารบ้านเรือนที่เรียงรายกันเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันต่างจากอาณาเขตของฮาร์ดเฟอันนั้นคืออะไรล่ะคะ ปลายสายตาที่ล่าเริง คือป้ายร้านที่ถูกแขวนไว้บนกำแพง แต่มันไม่เหมือนสิ่งที่เคยเห็นมาก่อน เพราะสัญลักษณ์โรงเตี๊ยมที่วาดไว้บนป้ายส่องประกายวิบวับสวยงามโดดเด่น เป็นของที่ใช้แทนเทคโนโลยีเวทมนต์นะเห็นว่าเอามาใช้ทาสีซึ่งทำปฏิกิริยากับเวทมนต์ปริมาณเล็กน้อย ที่ปนอยู่ในอากาศและเรืองแสงขึ้นมานะเฟดบอกออกไปเช่นนั้น นี่เป็นเรื่องที่ได้รับการบอกต่อมาจากเซโตะ เขาเขียนจดหมายมาบอกทุกครั้งที่เทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกนำมาใช้ในเมืองเฮาเซน เมื่อจ้องป้ายที่ส่องแสงและยิบระยับตรงหน้า สโนก็ดึงมือของเฟด เฟดจึงถามว่าเป็นอะไรไป คนคนนั้นเขาจ้องอยู่ตลอดเลย พอมองตามทิศทางที่สโนซึ่งพูดแบบนั้นชี้ไป เจ้าของโรงเตี๊ยม ก็กำลังเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับถูมือสองข้างไปมามาพักเหรอครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ มีห้องแสนวิเศษสำหรับหนุ่มสาวทั้งสองท่านด้วยนะครับ เฟดกับล็อกซี่ร้องเอ๊ะ ออกมาพร้อมกันจนดัง คนสัญจรไปมาจึงหันมามองทั้งสอง จากนั้นทั้งสองคนก็ลุกลี้ลุกลนกันขึ้นมา ไม่ได้หมายความอย่างว่าสักหน่อยค่ะ ขอตัวนะคะ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เธอลนลานจับมือข้างที่ว่างของเฟดแล้วออกเดินทันที พอถึงจุดที่มองไม่เห็นโรงเตี๊ยมก็หลุดหัวเราะเบาๆออกมาเฮ้ย ตกใจหมดเลยค่ะ โดนพูดเรื่องแบบนั้นทั้งที่ยังกลางวันแสกๆแบบนี้เนี่ย นั่นสิ หรือพวกเราดูเป็นแบบนั้นกันนะ เฟดตอบกลับคำพูดของล็อกซี่เช่นนั้น จากนั้นทั้งสองก็สบตากันสักพัก ไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะล็อกซี่ก็อุทานออกมาเช่นนั้น ไม่มีแววว่าพูดล้อเล่น ล็อกซี่ทำหน้ายิ้มแย้มพร้อมกับดีดหน้าผากของเฟสต้องสืบหาที่อยู่ของไมค์ละนะ แต่ถึงจะบอกว่าเคยเห็นร่างที่คล้ายๆในย่านแผงลอยนี้ก็เถอะ คนเยอะมากเลยนะคะ ล็อกซี่ตอบคำพูดของเฟสเช่นนั้น สโนก็ร้องขึ้นมาว่าเพียบเลยเพียบเลย แค่ก้าวเข้ามาในตรอกตอกหนึ่งก็เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ เหมือนว่าสโนจะเพิ่งเคยเห็นผู้คนที่เยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรก จึงกระโดดตื่นเต้นยกใหญ่ แต่พอหางแมงป่องมันโผล่ออกมาแวบๆจากใต้ผ้าคลุมสีขาว เฟดจึงรีบทำให้เธอสงบเสงี่ยมลง เธอคือมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นตัวตนที่ต่างจากพวกเฟดมองผ่านๆอาจจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่แค่หางนั้นก็เป็นสิ่งที่แปลกอย่างชัดเจน บางคนอาจจะหวาดกลัวและตกใจก็ได้ ดังนั้นจึงให้สโนทำตัวให้เหมือนมนุษย์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ อย่าอาละวาดสิ เฟดกล่าวเช่นนั้น สโนก็ร้องออกมาว่าไม่ ฉันอยากจะเล่นตรงนั้นด้วย นักแสดงข้างถนนกำลังแสดงให้ทุกคนเห็นถึงผลลัพธ์การฝึกซ้อมกันตามปกติ ดูท่าเธอจะเข้าใจผิดว่ากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เฟดจึงบอกว่านั่นเขาไม่ได้เล่นกันอยู่นะ สโนพยายามจะหนีออกจากการคุมตัวของเฟดด้วยเรี่ยวแรงอันเหลือเชื่อ ไม่แปลกเลย สมแล้วที่มีค่าพลังในเขตแดนอี การปล่อยเด็กที่เหมือนร่างจำแลงแห่งการทำลายล้างไปยังย่านแผงลอย จะต้องเป็นการถล่มลาบแน่ เฟดนึกถึงพลังที่พวกตนต่อกรกันอย่างลำบากในรูปลักษณ์ของเอนชานสกอร์เปียนที่ทะเลทรายล่มสลายขึ้นมาได้ เธอขยับตัวขยุกขยิกเหมือนหนอนผีเสื้ออย่างชำนาญเพื่อหนีออกจากอ้อมแขนของเฟดเดี๋ยวเถอะเฟดกล่าวเช่นนั้นไม่ได้การแล้ว แบบนี้มีหวังพุ่งโจมตีพวกนักแสดงข้างถนนแน่ ตอนที่คิดแบบนั้นล็อกซี่ก็ยัดอะไรบางอย่างใส่ปากของสโนอ้อเป็นยังไงบ้างคะ อร่อย ตอนที่เฟดกับสโนกำลังพัวพันกันอยู่ ล็อกซี่ไปซื้อขนมปังทอดเสียบไม้ที่แผงลอยใกล้ๆมานั่นเอง สโนที่มุทะลุจดจ่อกับการกินสิ่งนั้น สภาพแบบนี้น่าจะลืมเรื่องนักแสดงข้างถนนไปจากสมองอย่างสิ้นเชิงแล้ว ด้วยจังหวะที่พอดีของล็อกซี่ทำให้การถล่มของย่านแผงลอยลอดพ้นไปได้ เฟดหิ้วคอของสโนที่กินไม่หยุดมือขึ้นมา ก่อนจะพูดว่าช่วยได้พอดีเลยนะล็อกซี่ ไม่ค่ะไม่ แค่นี้นะเรื่องกล้วยๆค่ะ เพราะเห็นอย่างนี้ฉันก็เรียนรู้เพื่อให้สามารถรับมือกับเด็กมานะคะ ล็อกซี่ตอบกลับเฟดเช่นนั้น ล็อกซี่เอามือเท้าเอวแล้วพูดยืนยันเสียงดัง พอถามดูมันเป็นเรื่องสมัยที่เฟดยังเป็นคนงาน จังหวะที่ออกไปสังเกตการในเมืองหลวงกันสองคน เธอพยายามช่วยเด็กหลง ซึ่งพอเข้าไปใกล้เด็กก็ร้องไห้ฟูมฟายนับจากนั้นเธอจึงแอบเรียนรู้วิธีสนิทสนมคุ้นเคยกับเด็กๆ เหมือนว่าการที่สนิทกับสโนได้นั้นทำให้มีความมั่นใจขึ้น ตอนที่พบกันครั้งแรก สโนเว้นระยะห่างจากล็อกซี่จำได้ดีเลยว่าล็อกซี่ถึงกับห่อเหี่ยว เพราะต่อให้คิดเข้าไปใกล้ทีไรสโนก็จะหนีไปทุกที พอนึกเรื่องนั้นออก ตอนนี้ระยะห่างกับสโนก็ลดลงมามากเลยทีเดียว ขอคารวะแก่ความพยายามของล็อกซี่อ้าวยังมีอีกไหมนะคะ แทนที่จะบอกว่าสนิท บอกว่ากำลังให้อาหารน่าจะถูกกว่าละมั้ง แต่เมื่อเห็นใบหน้าพึงพอใจของล็อกซี่ การกระทำเหล่านั้นก็เป็นการขยับไปทีละก้าวอย่างใจเย็น สมกับเป็นเธอสำหรับเฟดที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบกับทุกเรื่อง จึงรู้สึกสบายใจที่มีล็อกซี่อยู่ข้างๆ เฟดเฝ้ามองภาพทั้งสองคนด้วยความเพลิดเพลิน ฉับพลันก็รู้สึกถึงสายตาแหลมคมจากทางด้านหลัง สิ่งนั้นส่งมาทางเฟดเพียงคนเดียว เพราะรู้ว่าคนที่สัญจรไปมารวมถึงล็อกซี่และสโน ไม่รู้สึกถึงมันเลยนั่นเอง การทำเรื่องนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญแสดงว่าเป็นผู้มีฝีมือกรีด เจ้านี่ดูท่าจะไม่ผิดแน่ กรีดตอบรับเฟดเช่นนั้น ถูกอย่างที่กรีดบอก พวกเฟดจำสายตานี้ได้ ไม่สิ ควรจะบอกว่ามันติดตรึงอยู่ในหัวมากกว่า ชายผู้ทำลายมอนสเตอร์กลืนนครที่ซ่อนอยู่ในโอเอซิส ทุ่งหญ้ารกร้าง บรรดาประชาชนผู้ได้รับอนุญาตให้อยู่อาศัยด้วยความกรุณาของมอนสเตอร์ตัวนั้น ขับไล่เขาออกมาจนเล่ร่อนริมถนน มอนสเตอร์กลืนนครมอบสภาพแวดล้อมที่แสนวิเศษ ชักชวนมนุษย์เข้ามา และในอนาคตอันไกล มันจะกินบุตรหลานของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่อาจจะตำหนิสิ่งที่หมอนั่นทำได้เต็มปาก ตอนที่ไปเยี่ยมไม้เธอช่วยบอกให้รู้การเคลื่อนไหวของมอนสเตอร์กลืนนครตัวนั้น คือถัดจากนี้ไปอีกหลายร้อยปี ยังมีเวลาเหลือเฟือ ระหว่างนั้นก็สามารถเกลี้ยกล่อมผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น และค้นหาปลายทางการย้ายถิ่นฐาน ไม่จำเป็นต้องจัดการมอนสเตอร์กลืนนครในทันที แต่ชายคนนั้นไม่ใส่ใจเหล่าผู้คนที่อยู่ในที่แห่งนั้นเลย จากสายตาของเขา หากเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อโลกใบนี้ เขาก็จะไม่มีวันปล่อยไป เป็นความมุ่งมั่นแรงกล้าที่สัมผัสได้เช่นนั้น เฟดหันหลังไปที่ตรงนั้นไลบรากำลังยืนอยู่ ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนทว่าดวงตานั้นเย็นชาจนน่ากลัว ไงเฟดเจอกันอีกแล้วนะ ไลบ้ากล่าว เขาสะบัดแขนเสื้อกว้างของชุดที่เหมือนกับนักบวชศักดิ์สิทธิ์แล้วเข้ามาใกล้เฟดล็อกซี่กับสโนที่รู้สึกตัวในที่สุดก็ตั้งท่าระวังภัยอ้าวหรือว่าผมทำให้กลัวหรือเปล่าไลบ้ากล่าวถาม เฟดจึงบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วสิ อย่ามาพูดเหมือนลืมเหตุการณ์ในโอเอซิสไปแล้วนะ ไลบ้าก็ถามว่า โอเอซิส อ๋อ เรื่องนั้นเอง ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่นะ ที่สำคัญกว่านั้นมาทำตัวตามสบายอยู่ที่นี่ มันดีแล้วเหรอ ว่าแล้วเขาก็เข้ามาประชิดตัวเฟดมากขึ้น และกระซิบที่ข้างหูอีกว่า ถ้าไม่รีบปิดประตูสู่อีกฟากละก็ ที่นี่อาจจะกลายเป็นเหมือนโอเอซิสนั่นก็ได้นะ บทที่ 7 การชักชวนของไลบราเมื่อถูกบอกเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เฟดก็ทนอยู่เฉยไม่ได้ เฟดจ้องไลบ้าเขม็ง อย่ามาล้อเล่นนะ จะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ยังไง เฟดกล่าวถาม แต่เขายังคงทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้อยู่เหมือนเดิม รู้สึกได้ว่านั่นเป็นความผ่อนคลายที่ชวนให้คิดว่าสำหรับเฟดไม่สิสำหรับทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ เขาดำรงอยู่ในจุดที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง แหม อย่าโกรธถึงขนาดนั้นสิ อ้าวอ้าวสองคนตรงนั้นก็จ้องมาเหมือนกันแฮะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ผมก็กลายเป็นตัวร้ายทุกทีเลยไลบ้ากล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าก็แง่สิ ก็เล่นพูดว่าจะทำลายเฮาเส้นไงล่ะ ไลบราก็บอกว่าสมมุตินะสมมุติ ลองคิดเรื่องนั้นดูดีๆสิ เฉพาะเฮาเส้นก็ป้องกันวิกฤตการณ์ของโลกได้เลยนะ ถ้ามองโดยรวมก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ไลบ้า แก เฟดพูดเช่นนั้นไลบ้าก็พูดว่าอีกอย่างคงจะต้องผัดเรื่องนั้นไปก่อนมั้งยังหาไม่ไม่เจออีกเหรอไลบ้ากล่าวถามเขาสะบัดชุดสีขาวบริสุทธิ์ให้พลิ้วไหวแล้วมองด้วยสายตายั่วยุสโนตอบสนองกับการกระทำนั้นในทันทีล็อกซี่พยายามรีบปรามแต่ก็หยุดเลี้ยวแรงของเธอไว้ไม่ได้เฟดคิดจะหยุดยั้งแต่เธอเล็ดลอดผ่านไปได้และกระโจนใส่ไลบ้าทันทีฉันเกลียดนายสโนไม่ออมมือเลยสักนิดตอนนี้เธอทุ่มค่าพลังทั้งหมดที่มีลงไปในการโจมตีไลบราหยุดมันไว้ได้อย่างง่ายดายหนำซ้ำทั้งที่รับการโจมตีสุดแรงถึงขนาดนั้นของสโนแต่กลับไม่มีเสียงปะทะอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนจะมีความรู้สึกที่ไม่จำเป็นนะน่าเสียดายจังแต่ว่าไลบ้ากล่าวเขาคว้าศีรษะของสโนเธอจึงอาละวาดเพื่อหนีแบบนี้ถ้าจะแย่จริงๆแล้วเฟดคว้าดาบดำแต่ไลบราพูดขึ้นเพื่อปรามพวกเฟดได้เร็วกว่าว่าไม่ได้จะทำอันตรายหรอกนะจังหวะเดียวกับคำพูดนั้นมือที่จับศีรษะของสโนก็เปล่งแสงก่อนที่ไลบ้าจะบอกว่าแค่จะคืนความทรงจำที่หลงลืมไปให้เธอเท่านั้นเองเท่านี้ก็ใช้ได้ขึ้นมาหน่อยแล้วว่าแล้วไลบ้าก็ยิ้มแล้วโยนสโนที่เงียบไปใส่เฟสเขากระทำราวกับเธอไม่ใช่คนแต่เป็นสิ่งของที่เอาไว้ใช้งานเฟสรีบเข้าไปรับสโนแล้วตรวจสอบสภาพของเธอทันทีดูเหมือนว่าเธอจะแค่สลบไปเห็นไหมไม่บาดเจ็บใช่ไหมล่ะเพราะคบหากับเธอมานานนั่นแหละนะเห็นแบบนี้ก็จัดการอย่างนุ่มนวลนะไลบรากล่าวเช่นนั้นล็อกซี่พูดกับไลบ้าที่ทำหน้าเป็นมิตรไม่เปลี่ยนแทนเฟดว่าเมื่อกี้พูดว่าคืนความทรงจำสินะคะนั่นหมายความว่ายังไงคะไลบ้าก็ตอบว่าโอ้ตายจริงท่านล็อกซี่ฮาร์ดไม่ใช่เหรอครับสถานที่อันตรายแบบนี้ไม่เหมาะกับท่านหรอกนะครับไลบ้าพูดพลางเอียงคอเขาเสียดสีเฉพาะล็อกซี่แบบเต็มที่แต่ล็อกซี่ปล่อยผ่านมันแล้วกล่าวต่อว่ารู้ตัวดีว่ามีพลังไม่พอค่ะที่สำคัญคือกรุณาบอกด้วยค่ะความทรงจำที่ว่านั้นคืออะไรคะไลบ้าก็บอกว่าเธอเป็นเด็กแบบนั้นนี่นะก็ได้ผมจะบอกยังไงพวกเราก็ใจอ่อนกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วยสิไลบรากล่าวเช่นนั้นใจอ่อนกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์คล้ายจะพูดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะกล่าวเหตุผลแต่ก็รับฟังคำขอของล็อกซี่ไลบรากล่าวว่าเรื่องนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเพราะดูท่าพวกเธอจะลังอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนแหละนะไลบ้ากล่าวเช่นนั้นแล้วฉีกยิ้มก่อนจะพูดต่อว่าเธอได้รับความทรงจำส่วนหนึ่งของผมไปนะความทรงจำเมื่อนานแสนนานที่เฮาเส้นนี้จะสร้างเสร็จนั่นหรือว่าหมายถึงเฟดอุทานออกไปเช่นนั้นไลบ้าก็บอกว่าเดาเก่งจังนะแบบนี้ก็ช่วยให้ง่ายขึ้นเลยใช่แล้วละมันคือความทรงจำในยุคสมัยที่กาเลียยังปกครองโลกนี้อย่างไงล่ะเขาชี้ไปที่ศีรษะของตัวเองจากนั้นก็ชี้มาที่ศีรษะของสโนอย่างเชื่องช้าไลบ้าแก ทำบ้าอะไรลงไป เฟดพยายามจะถามเช่นนั้นแล้วเข้าไปจับไลบราแต่ก็ถูกหลบอย่างง่ายดายเหมือนทุกครั้งเป็นอะไรไปเหรอเฟดทำไมถึงโกรธอย่างนั้นล่ะไลบ้ากล่าวถามเฟดเหลือบมองสโนที่ยังคงหมดสติอยู่และตวัดสายตาจ้องมองไลบรา รู้แล้วละถ้านำตัวตนแท้จริงของสโนที่สูญเสียความทรงจำคืนมาเธออาจจะกลายเป็นศัตรูไปก็ได้เนาะตอนนี้เธอมีเขตแดนอีและเป็นเด็กสนไม่มีพิษมีภัยนี่นะเพราะความคิดที่ว่านั่นอาจจู่โจมใส่ก็ช่วยไม่ได้ที่จะหวาดกลัวเนาะอย่างนี้นี่เองเหมือนจะแทงใจดำสินะไลบ้ากล่าวเช่นนั้นเขามีท่าทางพอใจเมื่อเห็นเฟดตอบไม่ได้ล็อกซี่ที่ทนเห็นภาพนั้นไม่ได้ก็จับมือของเฟดเอาไว้ไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะคะถ้าเสียความทรงจำไปแสดงว่าเธอในตอนนี้ต่างหากที่เป็นสโนจังที่แท้จริงค่ะดังนั้นในเมื่อเฟดตัดสินใจพาเธอไปแล้วก็กรุณาเชื่อมั่นด้วยนะคะล็อกซี่บอกกับเฟดเช่นนั้นเฟดจึงพูดว่าล็อกซี่โทษทีนะดูเหมือนความรู้สึกตกค้างจากการต่อสู้กับเอนชานสกอร์เปียนจะยังหลงเหลืออยู่ในตัวของเฟดถ้าร่างนั้นอาละวาดในเฮาเซนคงไม่รู้จะทำอย่างไรดีและแสดงท่าทีอ่อนปวกเปียกออกมาโดยไม่รู้ตัวไลบ้าบอกกับพวกเฟดอีกว่าคนที่จะตัดสินใจคือสโนต่างหากการทำเป็นลืมแค่เรื่องนั้นมันลำบากใจนะยิ่งมีชีวิตอยู่มานานมากเท่าไหร่ยิ่งสร้างหลัวกั้นมากขึ้นเท่านั้นการจะหนีจากพวกมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้แล้วนะไลบ้ากล่าวเช่นนั้นไลบ้าเป็นมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับสโนจากบทสนทนาเมื่อคู่ท่าทางพวกเขาจะอยู่กันมาตั้งแต่สมัยกาเลียเจริญรุ่งเรืองแท้จริงแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดไมเองก็มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นไปลองถามความคิดเห็นจากเธอน่าจะดีนั่นก็เพราะว่าหากเชื่อคำพูดไลบ้าเท่ากับว่าสโนได้ถูกปลูกถ่ายความทรงจำส่วนหนึ่งที่เสียไปแล้วหรืออีกทั้งดูเหมือนเธอจะได้คืนแล้วเมื่อได้รับความทรงจำมาการกระทำของเธอที่มีต่อพวกเฟจจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะรู้ได้ไลบรามองสโนอยู่พักหนึ่งก่อนจะหมุนตัวเดินจากไปราวกับว่าหมดธุระแล้วช่วยเหลือเรียบร้อยต่อไปก็ถึงตาเธอแล้วไม่ยอมให้ผิดพลาดหรอกนะไลบ้ากล่าวเช่นนั้นเฟดจึงร้องออกมาว่าไลบ้าไลบ้าก็บอกว่างั้นไว้เจอกันและหลังจากที่ไลบ้าโบกมือให้เล็กน้อยเขาก็หายเข้าไปในฝูงชนที่สัญจรบนถนนใหญ่พริบตานั้นเฟดก็รู้สึกว่าได้ถูกปลดปล่อยจากความกดดันที่แตกต่างซึ่งสัมผัสได้ตั้งแต่พบกับไลบราล็อกซี่เองก็คงสัมผัสได้เหมือนกันเฟตอนที่ไลบ้ายังอยู่ท่าทีของคนในเมืองไม่แปลกไปเลยเหรอคะล็อกซี่กล่าวถามเช่นนั้นได้ยินดังนั้นก็รู้ตัวเป็นอย่างที่ล็อกซี่ว่าจริงๆแม้จะเป็นสถานการณ์ซึ่งห่างจากถนนใหญ่ก็ยังมีผู้คนสัญจรอยู่พลุกพล่านทั้งที่เฟดกับไลบ้าเกิดสถานการณ์ตึงเครียดถึงขนาดนั้นขึ้นแท้ๆเหล่าคนที่เดินผ่านไปมากลับไม่สนใจเลยยิ่งไปกว่านั้นไลบ้ายังคว้าจับศีรษะของสโนที่อยู่ในร่างเด็กนอกจากนี้ยังมอบความทรงจำให้กับเธอด้วยมือเรืองแสงด้วยทั้งที่เป็นอย่างนั้นกลับกล่าวได้ว่าไม่เกิดความโกลาหลขึ้นเลยแม้แต่น้อยนั่นคือ skill ของไลบ้าหรือเปล่านะ ไม่รู้สิคะ อยากจะพูดว่าสิ่งที่รู้คือ skill ตรวจสอบของเฟย์เหมือนกัน แต่คาดว่าคงป้องกันได้แล้วนะ เฟย์ตอบกลับล็อกซี่เช่นนั้น วิธีนั้นเฟดเรียนมาจากอารอนในสมัยก่อน ตอนที่ใช้งาน skill ตรวจสอบ จะมีการเคลื่อนไหวดวงตาด้วย ลักษณะเฉพาะ หากปล่อยพลังเวทในจังหวะนั้นพอดี ก็จะสามารถช่วงชิงการมองเห็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้ และหากพลังเวทนั้นอยู่ในเขตแดนอี มันจะรุนแรงมากจนอาจจะทำให้ตาบอดได้เลย เอาเถอะ เพราะ skill ตรวจสอบสามารถรับรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายเพราะอย่างนั้นมันเลยเป็น skill ที่สะดวกเกินไปละนะ เฟดกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่จึงบอกว่าก็เลยถูกจัดการง่ายด้วยสินะคะ จะว่าไปแล้ว เหมือนไลบ้าเคยขโมยพลังชีวิตที่โอเอซิสไป พลังในครั้งนี้ก็ด้วย รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเลยค่ะ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เฟดเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ล็อกซี่พูด ปกติดูล่องลอยไร้จุดหมาย แต่ถ้าโกรธขึ้นมาแล้วจะทำอะไรบ้าง เป็นความน่ากลัวที่จินตนาการไม่ออกเลย นอกจากนี้ไลบ้ายังให้ความรู้สึกว่ามีพลังเหนือกว่าพวกเฟดอย่างท่วมท้น เขามีบรรยากาศเฉพาะตัวเช่นนั้น พวกเฟดยังไม่หยุดมองทิศทางที่ไลบราจากไป ผ่านไปสักพัก สโนที่ได้รับความทรงจำที่เขามอบให้ก็ตื่นขึ้นมา เฟดเผลอตั้งท่า ทั้งที่บอกว่าจะเชื่อในตัวเธอ นั่นก็เพราะว่าสโนที่ตื่นขึ้นมากำลังปล่อยพลังเวทที่อยู่ในเขตแดนอี ยังไงล่ะ แล้วก็จบตอนที่ 7 ของนิยาย เรื่องจอมตะกะดาบคลั่ง เล่มที่ 7 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย